สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วนาย Krystal Horo ค่ะ ช่องแห่งการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle ในการทำนายเพื่อปลดล็อกความรู้สึกในใจคุณ กลับมาใน Pick a Card อันนี้เป็นพลังงาน 7 วัน เป็น story เกี่ยวกับคุณใน 7 วันนี้ คุณจะเจออะไร ตัวตนของคุณ สิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณ บทสรุป 7 วันนี้และ guideline ที่ไพ่แนะนำให้คุณคำแนะนำของคุณคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ก่อนอื่นให้คุณเลือกกองที่ดึงดูดความรู้สึกที่สุดใน 4 กองนี้ก่อนนะคะ 1 2 3 4 เลือกได้แล้ว กด time stamp ด้านล่างเพื่อรับชมคำทำนายค่ะ และที่สำคัญเลยการเปิดแบบ Pick a Card เนี่ย เป็นการทำนายโดยรวมอย่าซีเรียส อย่ากังวล อย่าคิดมาก อะไรที่เป็นพลังงานบวก เป็นแนวทางที่มันตรงมัน match กับคุณก็นำไปใช้ อะไรที่ไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่ 1 ค่ะ ไพ่กองที่ดึงดูดความรู้สึกคุณที่สุดคือ Knight of Emotion ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองเยอะเยอะหรืออยากจะอยู่กับตัวเองเยอะ อยากจะคิด อยากจะใคร่ครวญบางคนอาจจะฝึกสมาธิในช่วงนี้ บางคนอยากจะหาคำตอบ อยากจะเรียนรู้ตัวเองว่าจริง ๆ ตัวเราคือใครต้องการอะไรเดี๋ยวเราไปเปิดพลังงานของคุณใน 7 วันนี้ค่ะ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง 7 วันนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้ Knight of Cup เหมือนคุณกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้เข้าใจตัวเอง อะไรที่เป็นความสุขของคุณ เหมือนกำลังจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นและหาว่าที่ทำไปทั้งหมดที่เหนื่อยลำบากมาเนี้ยเรา happy ไหม เรามีความสุขไหมเนี่ยมีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง มีเวลาได้ไตร่ตรองพิจารณาความรู้สึกตัวเอง มาดูกันว่าเหตุการณ์ที่จะเข้ามาหาคุณมีอะไรบ้าง Queen of Pentacles และ The Sun บางคนนะ เมื่อ ทำความเข้าใจกับตัวเอง ได้แล้วอะว่า ไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี้ย ไม่ว่าจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนอะแต่ฉัน happy มีความสุข แล้วมันเกิด การเบาใจไว้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเดินเส้นทางมาไม่ผิดละ เหนื่อยแค่นี้เหนื่อยมาขนาดนี้ไม่แค่นี้เหนื่อยมาขนาดนี้ อะไรดีๆมันต้องมีแน่ เอ้ามันมีจริงๆ สัปดาห์นี้โดดเด่นในเรื่องของเงิน เรื่องของความสุข อาจจะได้เจอแก๊งกวนเพื่อน ได้ออกไปเที่ยวออกไปผ่อนคลายได้พูดคุยคุณเห็นความสนุกสนาน ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเบ่งบานมาพร้อมกับพระอาทิตย์ความสำเร็จอะค่ะคุณ อิสรภาพในเรื่องต่างๆ มันถูกปลดล็อกความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ ที่อาจจะ deep down มาอย่างยาวนานถูกปลดล็อกในสัปดาห์นี้แหละ รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าได้ความรู้ จากสิ่งที่ทำอยู่ รู้สึกว่าเข้าใจ ชีวิตตัวเอง แล้วสามารถเป็นอิสระ เขาเรียกว่าสามารถปลดล็อกตัวเองแล้วพบกับอิสรภาพในความรู้สึกได้ เรื่องเงิน เป็นอย่างไร เป็นควีนถือเหรียญเลยนะ เนี่ยสามารถเอาตัวรอด สามารถจัดการแก้ปัญหา สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นปัญหาได้ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มีเงินมานะคุณ ได้ถือเงินน่ะ ได้จับเงิน มาดูกันต่อว่าบทสรุปของสัปดาห์นี้ของคุณน่ะจะเป็นอย่างไร โอ้ The Lover Five of Swords Two of Wands แต่มันมีบางอย่างอะเนาะที่คุณรู้สึกว่ายังมีความกลัว ยังมีความกังวลที่ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะทำ เพราะว่ามันอาจจะเคยผิดพลาดมาก่อน มันอาจจะเคยล้มเหลว มันอาจจะเคย มีอะไรที่ไม่สมหวังมาก่อน กลัวว่าสิ่งที่ทำบางอย่างมันจะไม่ใช่ ไม่ตอบโจทย์ ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าอะไรคือความสุขของเรา แต่มันยังมีการไม่กล้าที่จะทำ ไม่กล้าที่จะพูด เห็นถึงพลังงานของความรักขึ้นมาสำหรับกองนี้ค่ะ สำหรับกองนี้นะ อาจจะมีคำตอบ อาจจะมีทางออกบางอย่าง อาจจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามา ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น เข้ามาเติมเต็มเรา เข้ามาให้คำตอบเรา ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย สิ่งที่เราพยายามทำมา ทั้งหมดมันกลับมาให้ผลประโยชน์ ก็กลายเป็นเจอใครสักคน เจอคำตอบสักทาง เจออะไรสักอย่างที่มันรอมานานอะ แน่นอน เราต้องการความสุข ดังนั้นเรากำลังพยายามทำทุกอย่างให้เราได้มีความสุข แล้วขอดูหน่อยว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยไพ่แนะนำอะไร Take time for myself จริงๆด้วย หยาง Body Worship ค่ะ Sacral Chakra ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง อยากจะทำอะไรให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุขลงมือทำ อย่ากังวลอย่ากลัวในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เพราะทุกอย่างไม่สูญเปล่า คุณกำลังจะได้ผลตอบรับจากการทำของคุณ เมื่อคุณส่งพลังงานในเชิงที่ดีไปอะไรที่เต็มที่แล้ว ทำเต็มที่แล้วให้จบ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ทำไปแล้วปล่อยมันไป แล้วไม่ต้องกังวลกับผลลัพธ์ แต่ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับความสำเร็จหรือรับสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินงานเห็นนะเกี่ยวกับเงิน เห็นเกี่ยวกับอะไรต่างๆ ที่มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ถามว่าเราจะจัดการกับสัปดาห์นี้เป็นยังไงคุณอยู่กับตัวเองนี่แหละถูกแล้ว ให้เวลาตัวเองได้พัก ให้เวลาได้คุยกับตัวเอง ทบทวนกับตัวเอง แล้วคุณจะมีคำตอบบางอย่าง จะเห็นช่องทางบางอย่าง แต่สิ่งที่เข้ามาหาคุณเนี่ย มันคุณเห็นได้ชัดเลยว่า ผลลัพธ์ของการลงมือทำอ่ะ มันคุ้มค่าที่คุณรอคอย นี่คือพลังงานของคนที่เลือกกล่องที่1ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกล่องที่2ค่ะ ไพ่ที่คุณเลือก คุณเลือก The Empress ค่ะ Mother of Galaxy และจักรวาลค่ะ ทรงพลังสุดๆไปเลย มาดูกันค่ะว่าพลังงานของคนที่เลือกกล่องที่2 7 วันนี้ค่ะ สตอรี่ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง Three of Pentacles คุณได้ Empress The Empress 2 ใบ ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ มันเหมือนก่อนหน้านี้เราเองน่าจะไปอยู่ในจุดที่พยายามลงมือทำแล้วทำจนทุกคนรอบตัวเขาเห็นถึงความสามารถของเรา เห็นถึงศักยภาพในตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเนี่ย คุณทำงานมาจนคนเขาเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วอะทำมาจนวันนี้คุณเป็น Empress เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่ง somebody ที่วันนี้คุณกลายมาเป็นแบบใครบางคนที่โดดเด่น ใครบางคนที่มีหลายๆคนอยากจะเข้าหา ใครบางคนที่รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งพาที่พึ่งพิงให้กับคนอื่นได้ energy ของความเมตตาความรัก ความปริ่มพลังงานดีมากล้นเหลือออกมาจากตัวคุณ คุณผ่านมาและมีประสบการณ์ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้วพร้อมที่จะถ่ายทอดหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคน แล้วเป็นยังไงขอดูต่อ มันเหมือนจะมีอะไรเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาหาคุณ แต่เป็นการที่คุณเองอะ จะให้คำตอบ ให้คำแนะนำ ให้ทางออก ให้กับบางคนที่เขาอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ อาจจะต้องมาพึ่งพาคุณว่ามันจะต้องเป็นยังไงต่อ ชีวิตฉันจะต้องทำยังไงเนี่ย คุณดึงดูด ทุกคนที่เข้ามาขอร้องความช่วยเหลือ ไกด์ไลน์แนวทางให้คุณ อะไรก็ตามที่ คุณให้เขาไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ คำปรึกษา เป็นคนแนะนำ เป็นคนให้แนวทางเนี่ย คนพวกนี้เขาจะสามารถปลดล็อกตัวเองได้ แล้วเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเอาตัวเองรอดจากสถานการณ์ที่เขากำลังเป็นทุกข์อยู่ นี่คุณสามารถช่วยเหลือคนได้จากประสบการณ์ที่คุณผ่านมานะ เอามาร้อยเรียง เอามา ต่อยอดเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางให้กับคนอื่นได้จริงๆอะ แล้วเป็นยังไงต่อ บทสรุปของคนที่เลือกกองที่2เป็นยังไง เมื่อคุณให้และคุณทำไปด้วยพร้อมกัน คุณจะเห็นเลยว่าคุณเห็นเป้าหมายในอนาคต คุณสามารถขับเคลื่อนตัวเองได้ไปในจุดที่รู้สึกว่า มันมั่นคงมากขึ้น มันรู้สึกว่ามี คุณเห็นคนที่นั่งอยู่บนเหรียญไหมคะ แต่จุดหนึ่งนะ มันมีบางอย่างที่ เราเองก็อยากที่จะออกจากกรอบตัวเองเหมือนกัน เรามีความยึดติดบางอย่างเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเชื่อในเรื่องไหน เรามุ่งมั่นในเรื่องไหนแล้วอ่ะ เราก็จะทำ ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในการให้ การช่วย การทำอย่างเงี้ย ผลอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะ คือเราได้พลังใจจากการช่วยเหลือคนอื่น แต่บางทีอ่ะ เราก็ต้องหันกลับมาเติมเต็มให้ตัวเองด้วย นึกออกใช่ปะ ไม่งั้นเราจะเหนื่อยกันเกิน <laughs> เราจะเหนื่อยกันมากเกินไป ช่วยคนอื่นได้ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วย หันกลับมามีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาได้ชาร์จแบตพลังตัวเอง แล้วสามารถทำหน้าที่ได้ต่อไป คำแนะนำของคนที่เลือกกองนี้คืออะไร ทำแล้วทำแล้วจบเลยคุณ ช่วยใคร ให้ใคร รักใคร เข้าใจแล้ว รู้ว่าการกระทำของตัวเองคืออะไร ให้แล้วจบ ทำแล้ววาง แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข กับในทุกๆ challenge ของคุณที่เข้ามา เพราะมันดูมีใครที่ต้องการมาหา มีใครที่ต้องการความช่วยเหลือ มีคนที่ต้องอยากจะให้คุณได้ทำให้เขาได้ปลดล็อกบางอย่าง เมื่อเขาปลดล็อกคุณก็ปลดล็อกด้วยนะ จากการยึดติดในกรอบบางอย่าง มาดูว่าไพ่ Oracle แนะนำอะไรกับคุณ Farewell New Beginning Go to the sea Breathe in Path Heart Chakra อย่างที่บอกว่ากองนี้หัวใจยิ่งใหญ่ล้นเหลือ ต้องการให้ต้องการช่วย แต่บางทีอ่ะเราเองก็ลืมขาด พอให้มากๆแล้วมันก็อาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ได้พักอ่ะ ถ้าให้โดยที่ไม่รู้ประมาณ เราจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย กลับมาแล้วมันเซเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นพลังงานนะคุณ ทุกอย่างถ้าคุณเชื่อเรื่องของพลังงาน สิ่งที่คุณส่งออกไป คุณก็ต้องเติมขึ้นมาให้เต็มเพื่อจะส่งออกได้ เติมให้เต็มเพื่อจะส่งออกได้ ดังนั้นต้องหาเวลาให้ตัวเองได้พัก บางคนเคลียร์พลังงานตัวเอง เคลียร์ใจตัวเองอยู่กับการทำสมาธิกำหนดลมหายใจ ทุกอย่างที่คุณเป็นคุณมีอยู่ คุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณคือใคร หน้าที่ของคนในกองนี้อาจจะเป็นคนที่มาเยียวยาคนอื่น เป็น healer ในการที่จะช่วยทำให้หลายๆคนเขาปลดล็อกความรู้สึกได้ แต่คุณก็ต้อง เติมเต็มเวลาส่วนหนึ่งให้กับตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าเราจะให้เขาได้เราก็ต้องมีเนาะ Farewell and New Beginning หลายๆคนที่เลือกกองนี้อาจจะรู้แล้วว่าตัวเอง ต้องการอะไร แล้วพร้อมที่จะเลือกทิศทางชีวิตใหม่แล้ว เพราะคุณมีประสบการณ์แล้วผ่านมาเยอะ นี่คือพลังงานของคนที่เลือกกองที่2ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางและเป็นประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3ค่ะ ไพ่ที่คือดึงดูดคุณคือเดทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หลังนะคะ มองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ พลังงานของคุณ 7 วันนี้ค่ะ สตอรี่เรื่องราวชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ คุณจะเป็นยังไงคนที่เลือกกองที่3แน่ มีบังเอิญซะที่ไหน เดทมาพร้อมกับ8ถ้วย คุณจะออกจากอะไรเดิมๆ ไปสู่เส้นทางใหม่แน่นอน นี่ แต่อยากจะให้อย่าใจร้อนจนเกินไป ค่อยๆพิจารณาด้วยนะคะ พยายาม ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด และก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าด่วนใจร้อน และการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณจะต้องเลือก ว่า เราเนี่ยเหมาะกับตรงไหน เหมาะกับอะไร เพราะถ้าคุณเลือกผิด ตัวเราเองก็จะเป็น เขาเรียกว่าก็เหมือนทำตัวเองอะคุณ ถึงบอกว่าอย่าใจร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ เลือกอยู่บนพื้นฐานของ ความเข้าใจและ คือเขาเรียกว่าอะไรวะ สิ่งที่มันเหมาะกับเราอะ อะไรที่มันเหมาะ มันใช่ ที่ที่ใช่ คนที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ เลือกสิ่งนั้น เพราะ การตัดสินใจของคุณครั้งนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อะไรที่จะเข้ามา หาคุณ นี่แหละค่ะ มันเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นช่วงจังหวะที่ทุกคนเขาจับจ้องมาที่คุณนะว่าจะดูซิว่าคุณจะจัดการยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะอยู่ภายใต้ความกดดันนี้ได้และเลือกในทางที่ใช่แล้วสำเร็จด้วยนะ คุณเห็น Queen of Swords ไหมคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษานะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราพึ่งพาได้ เราพึ่งพาคนรอบๆได้ เรารู้สึกว่ามีใครพร้อมที่จะเคียงข้าง พร้อมที่จะร่วมยินดีให้กับคุณ แต่บางคนนะ ก็รู้สึกเหมือนกันว่าทุกอย่างมันก็กดดัน อะ แล้วเป็นยังไงต่อ โอ้ แน่ เหมือนที่บอกคุณอาจจะมีใครสักคนเป็นที่ปรึกษาได้ มีใครสักคนเข้ามา guideline เป็นแนวทางให้กับคุณได้ อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นคนรัก และนอกจากคำปรึกษาจากคนรอบตัวนะ ที่มันจะ เกิดประโยชน์กับคุณเนี่ย ต้องเป็นตัวคุณเองด้วยนะที่พร้อมที่จะเปลี่ยน เพราะถ้าไม่งั้นนะ เราจะกลายเป็นคนที่เลือกแล้วไปเลือกทางผิด แล้วมันก็จะดึงดูดเรื่องราวอีลุงตุงนัง ต้องฟังตัวเองมากกว่าฟังเสียงคนอื่นนะ ถึงแม้คำปรึกษาทุกคนรอบตัวจะดีมาก แต่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร ต้องชอบอะไร อ่ะ ขอดูค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้ จะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะเหนื่อยสักหน่อย อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แบบไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าท้อแท้ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะนำความสำเร็จมาสู่คุณ คุณจะเป็นคนที่สามารถ สร้างผลงาน สร้างผลิตภัณฑ์บางอย่างขึ้นมาได้ สามารถเจรจา สามารถติดต่อ สามารถประสานงาน สามารถทำอะไรก็ตาม มันคือพบกับความสำเร็จ แต่ขอให้ เขาเรียกว่าขอให้ดูปัจจัยภายนอกรวมๆด้วยเนาะว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันถูกเวลาไหม ถูกที่ถูกทางถูกเวลาค่ะคุณ เพราะว่าถ้ามันใช่นะ คุณจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ออกไปแล้ว success เลย แต่ถ้ามันเลือกผิด ใจเราอะรู้สึกว่ามันเลือกผิดนะ แต่ที่จริงมันไม่ผิดหรอก มันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณก็จะต้องไปเรียนรู้มันแหละ แต่ท้ายที่สุดแล้วจักรวาลจะหมุนสิ่งที่มันใช่มาให้คุณ และคุณก็จะ go on ไปต่อได้ มันจะ คือ มันถึงจุดเปลี่ยนอะคุณ เปลี่ยนไปซ้ายหรือขวายังไงก็ต้องเปลี่ยน อยู่ที่เดิมไม่ได้แล้ว เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันใช่คือใช่เลย ดีเลย แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่ ท้ายที่สุดมันก็ขยับเขยื้อนไปสู่จุดที่มันใช่เหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ขอหยิบไพ่เพิ่มเติมว่า คุณจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าไอ้สิ่งที่เลือกอะมันถูกหรือมันผิด คุณต้องยึดอะไรเป็นหลัก สิ่งที่คุณต้องยึดเป็นหลักก็คือความต้องการตัวเองนั่นแหละ ถ้าคุณต้องการที่จะทำ คุณต้องการที่จะให้ คุณต้องการที่จะไป คุณต้องการที่จะเป็นอะไรก็ตามในความต้องการของเรา ยึดหลักของความเมตตา ความสุข เมื่อคุณให้ เมื่อคุณทำ เมื่อคุณเป็น คือมันเหมือนกองนี้กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง เลือกทางไหนจะถูก แค่คุณเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละ แล้วทำ แล้วผลตอบรับที่มันจะมา มันจะเข้ามาหาเอง มันจะมีคนเข้ามาเห็นความสามารถคุณเอง มันอาจจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีคนเข้ามาช่วย มีคนเข้ามาหยิบยื่น บางคนรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทั้งหมดหรอกคุณ มันจะมีขั้นตอนของมันอยู่ แต่ขอให้ขณะที่คุณ on process เนี้ย คุณเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณพยายามทำมา มันคือตัวตนของคุณ คุณแฮปปี้กับตัวเองนั่นแหละ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรอะไรเข้ามาช่วยคุณ guideline คุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับเส้นทางเนี้ยที่คุณได้เลือก นี่แหละค่ะ ต้องลงมือทำนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ไพ่แนะนำอะไร ใบที่คุณได้คือ Death เลือกใบที่คุณเลือกคือ Death I fill my body with light light ในที่นี้อาจจะเป็นแสงสว่าง อาจจะเป็นทางออก อาจจะเป็นคำตอบ แต่มันจะมาจากการที่คุณเปลี่ยนตัวเองจริงๆ และลงมือทำ มัน elevate support มันจะยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับตัวรู้ของคุณให้ตื่นรู้มากขึ้น มันจะมีสัญญาณบางอย่าง คนบางอย่าง แต่ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะ ถ้าคุณฟังคนอื่นมากจนเกินไป มันก็จะทำให้คุณ ไปในเส้นทางที่คนอื่นเขาปู ไม่ใช่เส้นทางที่คุณละอุตส่าห์เลือกที่จะเดิน เลือกที่จะออกมาแล้วเป็นตัวของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นถูกคนอื่นครอบงำอีก มันก็ไม่ใช่ นึกออกใช่ปะ ดังนั้นหาให้ได้ว่าต้องการอะไร แล้ว บางทีผ่อนคลายกับการที่เร่งรีบอันนี้บ้าง บางทีก็รีบเกินไปไง ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดค่ะคุณ มันเปลี่ยนแน่นอน ไม่ต้องห่วง 7 วันนี้จะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาจบจากสิ่งเดิมและสู่สิ่งใหม่ อะไรที่ก็ตามที่รออยู่ คอยอยู่ ค่อยๆตัดสินใจที่จะลงมือทำ เดี๋ยวคุณจะเห็นสัญญาณบางอย่าง เห็นเหตุการณ์บางอย่าง เห็นบางคนที่เข้ามาเพื่อสะกิดคุณ เพื่อไกด์ให้คุณ และคุณจะพบว่าความสุข ความต้องการที่แท้จริงของตัวเองคืออะไร มันมีความละเอียดในความละเอียดเนาะ แต่พยายามอยู่กับอารมณ์นี้ให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง soft slow และค่อยๆเลือก ค่อยๆตัดสินใจ หวังว่าคลิปนี้จะมีความสุข เอ้ย <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 4 ค่ะ กองที่ 4 คุณเลือก Piece of Emotion หัวใจอันเปล่งประกายของคุณนั้น กำลังส่งแสงสว่างออกมา มาดูพลังงานของคุณใน 7 วันนี้ค่ะ สตอรี่ของคุณ 7 วันนี้ ของคนที่เลือกกองที่ 4 เป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณอยากที่จะ ออกจากกรอบบางอย่างที่ตัวเอง พันธนาการตัวเองไว้หรือไม่ก็อยากจะหลุดพ้น อยากจะพบกับความเป็นอิสระสักที ถามว่าจะเจอไหมเจอแต่ต้องลุกขึ้นมาถ้าจะไปมัวนั่งอยู่อะไม่ได้คุณจะต้องใช้ความพยายามใช้ลูกฮึดอะในการที่จะ ลุกขึ้นมาเรารู้สึกว่าพร้อมแล้วไปแล้วถ้าเราจะเหนื่อยๆเฉื่อยๆอยู่เราจะเป็นเหมือนเดิมเราจะต้องจมกับปัญหาเหมือนเดิมเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันแก้ไม่ได้หรอกมันก็จะจมอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยไม่จริงค่ะคุณคุณมีอุปกรณ์ครบมีไม้กวาดมีหมวกมีทุกอย่างที่จะ protect คุณมีทุกอย่างที่จะขับเคลื่อนคุณแต่คุณไม่เลือก เนี่ยเรากลัวบางอย่างเรามีกรอบบางอย่างที่เรายึดอยู่ความมั่นคงเองบรรยากาศเดิมๆความรู้สึกเดิมๆคนเดิมๆอะไรเดิมๆมันยังยึดเราอยู่เรายังแบบรู้สึกว่าแบบเรายังไม่พร้อมที่จะไปถ้าเราไม่พร้อมที่จะไปอะเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณลุกขึ้นมาคุณฮึบขึ้นมา มันจะทำให้คุณเองได้เห็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วเมื่อนั้นนะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็ตามที่ฉันจะทำเนี่ยแค่ฉันลงมือทำแค่ฉัน ใจสู้กับมันน่ะเฮ้ยเราจะเห็นว่าเราจะจัดการทุกอย่างไงแล้วคุณจัดการได้เมื่อคุณจัดการได้นะจะมีความช่วยเหลือบางอย่างจะมีอะไรบางอย่างเข้ามามอบให้กับคุณเข้ามาเติมคุณเห็นไหมคะขอดูต่อค่ะอะไรจะเข้ามาหาคุณสัปดาห์นี้ The Star High Priestess และ Seven of Cups คุณจะเริ่มหาวิธีละว่าจะทำยังไงให้จบไอ้สิ่งที่มันรบกวนจิตใจของคุณสิ่งที่มันสร้างความปวดร้าวสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เนี่ยค่ะคุณดาบปากสามดาบ กลาง อกกลางหมอนทุกอย่างที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเรายังจับต้นชนปลายมันไม่ได้แต่สัปดาห์นี้เราเองจะเป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งคำตอบในหัวใจของคุณอันดับแรกนะตอบได้เรื่องไหนไม่รู้แต่ต้องตอบหัวใจตัวเองได้แน่ๆว่าเฮ้ย ถูกแล้ว ที่จัดการสิ่งนี้ถูกแล้วที่ทำ มันจะมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณมันจะมีความรู้สึกว่า มันน่าจะมาถูกทางแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันมาผิดทางมันไม่มีใครเข้ามาเห็นไม่มีใครเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้หรอกมันมีอะไรเดิมๆวนกลับมาขอดูหน่อยค่ะ ว่าจะมีอะไรวนกลับมาหาคุณ อะไรเดิมๆที่จะวนกลับมาหาคุณคืออะไร อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทำ คุณยังไม่ได้เคลียร์เนี่ย คุณจะกลับมาเคลียร์กับมัน เรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆอ่ะ ที่คุณแบบวางมันเอาไว้แล้วคุณยังไม่ทำอ่ะ มันเนี่ยเกี่ยวข้องกับ8ดาบนะ อะไรเดิมๆที่คุณไม่จัดการเอาจริงเอาจังกับมัน แต่สัปดาห์นี้คุณจะเอาจริงเอาจังกับมัน คุณจะเห็นช่องทางที่จะจัดการมัน แล้วท้ายที่สุดบทสรุปคืออะไรคะ นี่แหละค่ะคุณ คุณขี่ไม้กวาดตลอดเลย คุณจะไปไหนคะเนี่ย <chuckles> อ่ะ บทสรุปของคุณคืออะไร อะไรที่คุณกำลังพยายามอยู่ พยายามไฟท์ พยายามสู้ พยายามจะจัดการกับมันสักที คุณจะได้บทสรุปที่ลงตัวที่สุด แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเลือกถูกทางละ มันเป็นทางที่ทำให้ฉันมีไฟมีแรง มันขับเคลื่อน บางคนเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนเกิดการโยกย้าย บางคนได้เกิดการเดินทางบางอย่าง แต่ทุกอย่างเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เริ่มลุกขึ้นมาลงมือทำ ขอดูคำแนะนำจากไพ่ Page of Emotion I am allowed to make mistake Faith เนี่ยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ลุกขึ้นมา ฮึบขึ้นมา บอกกับตัวเองได้เลยว่าฉันพร้อมแล้วที่จะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณศรัทธา คุณเห็น Angel ที่เขากอด เนี่ย ความหวัง เมื่อกี้เราเห็น The Star ขึ้นมากับคุณ เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณหวัง อะไรก็ตามที่คุณฝัน คุณรู้สึก คุณเซนได้ คุณจะได้มัน แต่คุณต้องลุกขึ้นมาทำก่อนนะ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะก้าวออกมาลุกขึ้นมา เนี่ย และเห็นถึงการที่เราเองจะกลับไปเห็นว่าแบบ เฮ้ย ที่ผ่านมาอะไรมันผิดพลาดบางอย่าง อะไรมันจะถูก มันจะผิดบ้างช่างมัน มันก็เป็นประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณมีณวันนี้ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ เชื่อว่าสิ่งที่หวังไว้มันจะได้ เพราะมันจะได้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคนเอาบางอย่างมาให้ มีโอกาสบางอย่างมาให้ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะลงตัวกับใน1อาทิตย์เนี้ย อยู่ประมาณนึงเลยอะ มันอาจจะตะกุกตะกักบ้าง อาจจะอื้อๆอึงๆบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอ นี่คือพลังงานของคุณที่เลือกในกองที่4ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เป็นแนวทาง เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ